สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาตามหาบอนสีชายชลเหมือนเดิมนะคะมาตามหาที่บ้าน FC ค่ะพอดีมี FC นะคะ inbox เข้าไปนะคะว่าเนี่ยที่บ้านมีชายชลนะคะเราก็เลยตามมาดูค่ะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ตอนนี้
พัน
เรามาเจอแล้วนะคะอันนี้ก็คือชายชล
โอ้ได้ไหม ไม่ใช่ว่าจะใหญ่ขนาดนี้
ป้ายแน่นอน ป้ายสวยมากค่ะ
ใหญ่ขนาดนั้น
อันนี้คือต้นใหญ่มาก อันนี้คือคุณแม่ไม่ได้เลี้ยงขายนะคะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เลี้ยงไว้ดู
อันนี้เจ้าของนะคะเจ้าของชายชลค่ะ <laughs> คุณแม่เลี้ยงไว้ดู
เกษียณมาแล้วก็เลยเลี้ยงไว้ดูเล่นว่างๆอย่างเงี้ย
อ๋อ สวยค่ะคุณแม่
ค่ะ
ถ้าคุณแม่ปล่อยนี่นะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วส่วนราคาเนี่ยนะคะคุยกันได้เลยเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ตามหาเหมือนกันหรือว่าอยากได้ก็คือบ้านคุณแม่เนี่ยอยู่ที่บ้านทะเลบกนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะกาแฟ
อยู่ที่
กติ
นครปฐมนะคะเนี่ยก็คือมีเยอะมาก หลายต้นค่ะ เป็นต้นแม่พันธุ์ ซึ่งแม่บอกว่า อันนี้คือมีหัวแน่นอน อันนี้ค่ะ สวยป้ายทุกใบนะคะอันนี้ไม่ได้อะไรนะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ตู้อบ คือไปเนี่ยคือเลี้ยงแล้วคนอื่นไปเลี้ยงเนี่ยรอดแน่นอนค่ะ ใช่ไหมเพราะว่ามันเลี้ยงธรรมชาติ แล้วก็ป้ายด้วยนะคะเนี่ยป้ายทุกใบ
หลอดขึ้นทุกต้นแหละ
มีหลอดแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะตัวเนี้ย4ใบเนี่ยมีหลอด ขึ้นทุกต้นด้วย อันเนี้ย เบี้ยเล็กๆก็มีนะคะอันนี้ที่เป็นกระถางนี่คือแยกออกมาเหรอคะ
ครับ
ใช่ไหมเป็นชายชล
เป็นหัวครับเป็นหัวครับ
อ๋อเป็นหัวก็แยกเหมือนกันนะคะเนี่ย
หัว
โอ้ยอันนี้กำลังจะขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยยังมีฮกหลงสวยๆด้วยนะคะเนี่ยฮกหลงเดี๋ยวเดือนนี้ ก็น่าจะมีราคาแล้วนะคะมันก็จะเริ่มแบบจริงๆมันเป็นไม้บ้านเป็นบอนบ้าน นะคะเนี่ย สวย อันนี้ชายชลนะคะทำไมเราถึงตามหานะคะ เพราะว่าความสวยของเขาเนี่ย มันก็จะอย่างนี้ค่ะ คือมันมีเสน่ห์ตัวเนี้ยใบเนี้ย
ตอนนี้มันไม่มี เขาเอาไปผ่าหัวหมด
แดงหมดเลย
แต่บางคนเขาผ่าหัว
เนี่ยค่ะ
มันก็ขายไม่ได้
แดงทั้งใบนะคะเนี่ย อันนี้แดงทั้งใบไปเลย ส่วนตัวนี้ก็จะป้าย เนี่ยค่ะ คือความสวยของเขาอะ ความมีเสน่ห์ของเขาอะค่ะ
คือมันเป็น
มีอยู่สามกระถาง
บอล
เนี่ยสวยมากเลยใบใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าใบมันใหญ่แค่ไหนนะคะ ใหญ่กว่ามือนะคะ นี่นะคะ ใหญ่กว่านะคะ ฝ่ามือนะคะ ทุกใบเลยนะคะเนี่ย
เขารู้ก่อน
เนี่ยถ้าต้นแม่มี
สวยอะ
ต้นไม้แม่ก็ได้หมื่นกว่า ถูกไหมถ้าเกิดว่า เดี๋ยวถ้าเกิดลองไปดูว่าถ้าเกิดว่าให้คนเขาโทรมาแล้วกันว่าถ่ายรูปดู
อันนี้นะคะเนี่ยป้ายนะคะ เนี่ยป้าย
เดี๋ยวเราส่งให้เขาแน่
ตัวนี้
เก็บเงินปลายทางกับเรานะ
จะไม่ป้าย ไม่รู้จะ
เข้าคุณเขาโอนเงินเลย
แต่ตัวหลอดใหม่มาป้ายแล้วนะคะเนี่ย
ส่งมันต้องไปใส่กระถางพลาสติก
อันเนี้ยเฮียอยากได้เลือกนะ
แม่แกให้แกจะให้ต้นไหนก็ต้องถามแกก่อนอยากเลือกก็เลือกต้นใหญ่นู่นแล้ว
อ๋อต้นใหญ่แม่
ใช่ใช่ใช่
แต่ตังกระเป๋าไม่ถึงตังในกระเป๋าไม่ถึง
ก็ไม่ให้ไง
ค่ะ
อันนี้ก็คืองบตาม งบน้อยอะนะคะ
เจถ้าต้นเล็กนี้ก็ให้ไปเลยไม่ต้องซื้อขายอันเนี้ยของกระถางเนี่ย
อ๋อ
แต่ก็มีห่วงแล้วนะครับ
มีหัวทางนั้นนะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่เราเพิ่งแยก
อันนี้แม่ให้
อ๋อ
สองต้นนี้นะอย่าไปยุ่งของเขาเยอะ
โอ้ยอันนี้แม่ให้
ค่ะ
ขอบพระคุณแม่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณแม่มากเลยอันนี้
ค่ะค่ะค่ะให้ไปเลี้ยงดู
อันนี้คือ FC จริงๆนะคะ เนี่ยก็คือดูคลิปแล้วก็ inbox เข้าไปว่าเนี่ยที่บ้าน มีชายชลนะอะไรอย่างเงี้ยมาดูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่บอกแม่ไม่ขายนะ แม่ให้มาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห
แต่นี่ต้นนี้แม่จะขายใช่ไหมที่พวกเนี้ย ถ้ามีคนถามซื้อ
อันนี้
อันนี้ของผมก็เพิ่
นี่ต้องคุยกับเขา
อันนี้จะปล่อยอยู่ไหมปล่อยไหม
งแยก
เพิ่งแยก
ก็อยากให้ฟื้นกว่านี้ครับ
อยากให้ฟื้น
อยากให้ฟื้นตัวนี้
เพราะใบผมยังไม่บำรุงเท่าไหร่เป็น
ไม่
กอใหญ่มาครับ
ถ้าแยกแล้วอีกหน่อยเขาจะเป็นทรงเตี้ย
สวยมากครับ
ถ้าให้ต้นใหญ่
อ๋อ
น่าจะเป็นทรงนู้นหมดเลยครับ
นี่คือมันอยู่กระถางใหญ่ๆไงเข้าใจไหมแล้วมันแข่งกันขึ้นไงก้านใบมันก็เลย
อืม
อันนี้
ยาว
เพิ่งแยกออกมานะคะ ได้ 3-4 วัน
ค่ะ
ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็เดี๋ยวลองติดต่อมาดู เผื่อเจ้าของเขาอาจจะ
ใจอ่อน
ใจอ่อนปล่อยให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ สองต้นนี้ถ้าให้
แต่ตอนนี้พรรณภากำลังขอแม่อยู่นะคะ
อันนี้แม่ปล่อยอยู่แต่ว่ามาถามราคาเอง
อ๋อ ตัวนี้แม่บอกแม่พันธุ์เลยนะคะเนี่ย แม่บอกเดี๋ยวแม่จะปล่อย
แล้วมี น้องผู้ชายบอก <laughs> สวยมากแกบอกว่าถ้ามีคนสนใจ จะปล่อยไหม ถ้าได้ราคาก็เอาบอล
ถ้าได้ราคาไม่ก็ปล่อย
เรื่องราคาเดี๋ยวมาคุยกับแม่เองนะคะ ก็บีก็แบบ มาชมสวนคุณแม่เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะ
สวยทุกต้นเลย
สวยทุกต้น ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านนะคะ ต้นนี้ค่ะ มี3ใบแล้วก็1หลอดนะคะ ป้ายทุกใบนะคะ ก็จะเป็นป้าย ทุกใบค่ะ
อันนี้ป้ายฮาร์ปด้วยสวยมากเลย
อันนี้ป้ายฮาร์ปสวยมาก แต่มันเป็นกระถางใหญ่นะคะ ก็เราอาจจะเงินไม่ถึง ก็เดี๋ยวเอาไว้ให้คุณแม่ขายให้ท่านอื่นนะคะ ที่สนใจ
แต่บอลแกป้ายทุกต้นเลย
ป้ายทุกต้น ป้ายทุกต้น
นี่อันนี้ก็แดง
แล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใส่ตู้อบไม่ได้อะไร เลี้ยงแบบบ้านๆค่ะ ไม่ได้มีรองอะไรนะคะ เนี่ย
ถ้าใส่ร่มมาก็คุ้ม
คนที่เอาไปเนี่ยก็คือรอดแน่นอน มือใหม่ก็น่าจะเลี้ยงรอดนะคะเนี่ย
กำลังออกดอกใหม่ทุกต้นเลย
โอ้มันเป็นหัว
ครับแทงรอดทุกต้น
แต่ใบเขามันยังไม่บานนะมันกำลังยังไม่
คุณไม่เปิดรถอ่ะ ฮกหลงก็มีนะคะ เนี่ย อันนี้แม่กำลังแยก ฮกหลง ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ เนี่ย แม่ทำไว้แบบบ้านๆ ก็น่าจะแข็งแรงอยู่ สวยอยู่นะคะ เนี่ย มีเยอะ แตกกอหลายกอมากเลย อันนี้ฮกหลง เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยค่ะ
โตเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งมาให้ดู
ชวนชมแม่ก็สวยนะคะ ชวนชมแม่ก็เลี้ยง
เขาบอกมัน ช้า
ชวนชม
มันถึงมีราคา เพราะว่าตอนนี้ก็คือคนที่ซื้อไปอ่ะ เขาก็ไปผ่าหัวกันอยู่ เดี๋ยวพอสักพักมันก็จะ
บ้านคุณแม่มีอินทผลัมด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห มีช่อติดลูกแล้วด้วยค่ะ ใกล้จะเหลือง ใกล้จะสุกแล้วด้วยค่ะเนี่ย อินทผลัมนะคะ ต้นนี้คุณแม่บอกซื้อมาต้น 5,000 บาทนะคะ แล้วก็มาปลูกนะคะ ก็ปลูกประมาณ 2-3 ปีนะคะ เป็นลูกค่ะเนี่ย โอ้โห น่ากินมากเลย นะ มีอยู่ 1 ช่อนะคะเนี่ย 2 ช่อค่ะ แล้วก็ 3 ช่อนะคะ มีทั้งหมด 3 ช่อ มีอินทผลัมด้วย ค่ะเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นี่เราได้มาต้นนี้เลยค่ะ ต้นที่มี3ใบนะคะ ต้นนี้นะคะ ก็ขอซื้อคุณแม่มากับอีก1หลอดนะคะ ต้นนี้ แล้วคุณแม่ก็ให้มาอีก1ต้นนะคะ ก็จะเป็นต้นเล็กต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกใบมาปุ๊บก็ป้ายเลยค่ะ นี่นะคะ กับใบเล็กค่ะแล้วก็ได้ฮกหลงนะคะ เป็นฮกหลงมา1ต้นนะคะ นี่ค่ะ ดีใจค่ะ ในที่สุดก็ได้มาไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วชายชลค่ะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดไหนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ